เจริญสุขบรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย มิตรในเรือนเพื่อนในบ้าน เสียงแหบๆจากวัดใหม่เจริญพร ก็มาพบกับบรรดาท่านสาธุชนแล้ว ตามปกติ ถ้าใช้คำว่าปกตินี่จะไม่มีรอเรือ <laughs> อากาศเปลี่ยนโดนไอฝนนิดๆหน่อยๆก็เป็น เสียงแหบ ได้ คือมันเป็นภูมิแพ้เนาะ รักษาไม่หาย จะหายได้ก็ต่อเมื่อโน่นแหละ เข้าเตาเผา <laughs> ไปพร้อมกัน <laughs> ไม่มีอะไรอยู่ได้จีรังยั่งยืน ยังไงก็ไปกันหมดอะ ไอ้ โรค อะไรที่มาอาศัยรุมเราอยู่ตอนนี้เดี๋ยวก็โดนไฟเผาหมดอะนะ สมน้ำหน้ามัน <laughs> ตามต้นไม้ต้นไร่ก็ไม่อยากไปอยู่ อยากจะมาอยู่ก็คนทำไม ก็เผาสิ เผาทิ้งเสียให้หมด ขออภัย <coughs> เมื่อคราวที่แล้ว ทั้งพระเทวทัตและก็พระยาชาติศัตรูเนี่ย แต่วางแผนกระทำการทำร้ายพระพุทธองค์ สองครั้งสองครั้งแล้วสองครั้งสามครั้งแล้ว ตั้งแต่ครั้งที่ ส่งนายขมังธนู ไป500คนเนี่ย เป็นพระโสดาบันกันกลับมาหมด <laughs> ส่ง เทวทัตกลิ้งหินลงมา เพื่อจะให้ทับ ก็เพียงแค่สะเก็ดหินกระเด็นมาใส่ พระบาทแค่ห่อเลือด โลหิตตุปบาทก็แค่ห่อเลือด หรืออาจจะซิบๆก็ไม่รู้นะ <laughs> ก้อนหินมันลงมาจากที่สูงลงแรง ครั้งที่สามนี่ ปล่อย นาราคีรี ให้เข้ามาแทง พระพุทธเจ้าขณะเดินบิณฑบาต พระอานนท์รีบวิ่งเข้าขวางหน้า ขวางหน้าพระพุทธองค์ไว้ ยืนกันหน้าเลย กางแขนเลยว่าไม่รู้หยุดหยุดหยุดอย่างนี้หรือเปล่าไม่รู้นะ ก็ พระพุทธองค์บอกอานนท์หลีกไปอย่าเลย บอกถึง3ครั้งนะอานนท์จึงยอมหลีก แล้วก็พระพุทธองค์ก็ทรง ใช้พุทธานุภาพเมตตา จนช้างตกมันนั้นยอมศิโรราบหมอบกายลง ม้วนงวง อ้าปากโอ้อย่างก็เด็กเลย <laughs> อย่างก็ช้างเล็กๆอย่างก็ช้างเด็กๆเลยนะน่ารักนะกลายเป็นช้างที่น่ารักไปเลย คราวนี้หลังจากนั้นพระพุทธองค์ก็เสด็จกลับสู่ พระวิหาร เวรุวัน มหาชนเป็นอันมากกว่าพัน นำภัตตาหารไปถวาย โภชนาหารนี่มากมายเลย มากมายเลย แล้วก็พระพุทธองค์ก็แสดงพระสัทธรรมเทศนา เรื่องมหาหังสชาดก ให้ฟังว่าเพราะว่า ผู้คนแล้วก็พระสงฆ์เนี่ยเขาโจทย์ขานกัน คุยกันอึ้งมี่เลยโกลาหลเลยบอกโอ้โหพระอานนท์นี่มีความกตัญญูรักพระพุทธองค์สละชีวิตเพื่อพระองค์เลย นะ เป็นผู้ที่มีความกตัญญูมาก พระพุทธองค์ได้ยินอย่างนั้นก็เลยแสดงพระ มหาหังสชาดก ให้ฟังก็คือ พญาหงส์ทองให้ฟัง เมื่อครั้งที่พระอานนท์นั้นเป็นสัตว์เดรัจฉานก็คือเป็น หงส์ทอง ก็เคยช่วยพระพุทธองค์มาแล้วแต่เรื่องราวมันยาวนะเรื่องราวมันยาวก็ไม่ต้องละนะไม่ต้องเล่า ว่ามหาหังสชาดกนั้นเป็นอย่างไรก็ไม่ต้องเล่า ก็ เนื้อความจริงๆก็ไม่แตกต่างกับพญายุงทองหรอกนะเนื้อความก็ใกล้ๆคล้ายๆกัน กับพญายุงทองถ้าใครเคยฟัง พญายุงทองก็ คล้ายๆกันแต่พญายุงทองนี่ใช้ ยุงตัวเมียมาล่อ แต่อันนั้นไม่ได้ใช้ยุงตัวเมียมาล่อ พระอานนท์ก็มาช่วยตอนขณะที่เป็นหงส์ทองอยู่ อ้าวก็นี่ก็ละไปไม่พูดละเรื่อง ประวัติของอานนท์ที่สมัยเสวยชาติเป็น หงส์ทอง อันนี้ก็โอ้โห ก็คุยพอจบประเทศนาแล้ว มหาชนทั้ง18โกฏที่มาสโมสร อยู่ที่พระ วิหารทั้งพระนครที่มา นั่นน่ะ สำเร็จมรรคโสดาบันกันหมดด้วยธรรมาภิสมัยของพระพุทธองค์ ก็เพียงแค่ อนุบุพพิกถานั่นแหละนะ แต่คนสมัยก่อน ได้ฟังธรรมจากพระองค์นะได้จะฟังธรรมจากโอษฐ์พระองค์ ก็จะ สำเร็จได้โดยไว คือเป็นเวไนยคือเป็นเวไนย ในเป็นเวไนยของพระพุทธองค์ ถ้าหากว่าไม่ใช่เวไนยของพระพุทธองค์นี่ ใครสอนก็ใครพระพุทธองค์สอนก็ไม่เข้าใจไม่รู้เรื่องนะ <laughs> เคยมีเหมือนกัน เหมือนอย่างกับน้องพระสารีบุตรเนี่ยน้องพระสารีบุตรเนี่ย พระสารีบุตรทรงสอนทรงแนะนำยังไงก็โอ้ไม่เข้าอกเข้าใจสักที พระสารีบุตรนี่บอกสึกไปเหอะ โง่ขนาดนี้ <laughs> พระสารีบุตรบอกสึกไปเหอะโง่ขนาดนี้พระพุทธองค์ทรงทราบว่า นั่นไม่ใช่เวไนยของสารีบุตรแต่ว่าเป็นพุทธเวไนยพระพุทธองค์ก็มาโปรดให้จนสำเร็จเป็นพระอรหันต์ เนี่ย มันก็มีอย่างนี้อีกนะมันก็มีอย่างนี้อีก มันเรื่องราวซับซ้อนสลับซับซ้อนมากมายในโลกของเราเนี่ย เยอะแยะมากมาย ที่เรารู้บ้างไม่รู้บ้างไอ้ที่รู้นี่นิดเดียว ไอ้ที่ไม่รู้น่ะมันเยอะ <laughs> อันนี้ ก็ ในระหว่างที่ พระเทวทัต กระทำประทุษร้าย พระผู้มีพระภาคเจ้ามาแต่การก่อนนั้นน่ะ ยังไม่ได้เปิดเผยถูกปกปิดเอาไว้ เพราะว่ากรรมยังไม่ เพราะว่ากรรมยังไม่เข้าเสวยนะ เพราะว่ากรรมยังไม่เข้าเสวย ต่อจนกระทั่งมาปล่อยนาลาคีรี ให้ เข้าทำร้ายพระพุทธองค์นี่แหละ กรรมเข้าเสวยช่วงนี้ กรรมเข้าเสวยช่วงนี้ แล้วก็ ประชาชนก็ทราบเลยในความเลวร้ายของพระเทวทัต ว่าโอ้โห เนี่ยพระเทวทัต กับพระเจ้าอาชาติศัตรูเนี่ย ทำร้ายพระพุทธองค์ แล้วก็ยังทรงฆ่าพระบิดาด้วย ความเร็วกรรมเขาเสวย กรรมก็ถูกเปิดเผยขึ้นมาเนี่ย ถูกเปิดเผยขึ้นมาปกปิดไม่ได้ เพราะแรงกรรมเขาเสวย พระเจ้าอาชาติศัตรูนี่ เกิดความ ละอาย ก็เลยงดเว้นสำรับภัตตาหารที่จะจัดไปถวายพระเทวทัต ที่จะจัดไปถวายพระเทวทัตและก็ไม่เข้าไปในสถานที่ของพระเทวทัตอีกเลย เรียกว่าไม่ส่งบำรุงกำลังละนะ <laughs> ไม่ช่วยเหลือบำรุงกำลังให้พระเทวทัตละ พระเทวทัตนี่ออกโคจรบิณฑบาต ประชาชนชาวเมืองก็ไม่มีใครใส่บาตรแม้แต่ทัพพีเดียวหรือบ้านเดียวหรือ ใครๆก็ไม่มีใครใส่บาตรให้ ชักลำบากแล้วสิ ก็ยังไม่รู้ตัวอีก <laughs> ยังไม่รู้ตัวอีก ก็ หาวิธีเอาละถ้าอย่างนั้น เราก็จะใช้วิธีการโกหกนี้ ไปทำร้ายพระพุทธองค์อีกให้จงได้ แล้วก็เข้าไปกราบทูลกับพระพุทธองค์ ขอวัตถุห้า กับพระพุทธองค์ ว่า วัตถุห้ามีอะไรบ้าง อ้าว10 นาทีเข้าไปแล้วเนาะ ไม่ทันซะแล้ววัตถุห้าเนี่ย ก็มีพระภิกษุต้อง อยู่ป่าตลอดชีวิตไม่ได้อยู่ในที่มุงที่บัง ให้ใช้ผ้าบังสกุลตลอดชีวิตนะ อะไรอีกไม่รู้แล้วจำไม่ได้นะ อ้าว11 นาทีแล้วเดี๋ยวไว้พรุ่งนี้ค่อยมาติดตามกันต่อว่า คำขอของพระเทวทัตเนี่ยจะสำเร็จหรือไม่ วันนี้ก็ขอความสุขความเจริญจงมีกับบรรดาท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านเทอญเจริญพร